สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox อีกครั้งนะใน map ที่มีชื่อว่า The About Zombie นะ ก็
Something
something เออ some something The About Zombie เออชื่ออะไรก็ไม่รู้ช่างเถอะ
อุตลุด
อิตาเลียอย่าตก
ไป
map อย่าตก map อย่าตก
เราเราไปช่วยเหลือประชาชนไม่ก็สังหารประชาชนกันดีกว่า
เอ่อสังหารประชาชนเลยเหรอ
ทหารเท่ากับมีหน้าที่ช่วย ดูจากพวกเราก็รู้เรามีหน้าที่ช่วย
โอเค ชุบยาทั้งหมดละ ชุบยาหมดละ โอเค
รักษาตัวเองใช่ไหม ถ้าเกิดเจอประชาชนถืออาวุธสังหารทิ้งในทันที ถ้าเกิดผู้ที่ประสงค์ที่จะขึ้นรถก็ให้ขึ้นไม่สังหาร
อ่ะ เฮ้ย ประชาชนเพิ่งเกิดด้วย
อย่า
ไปเรียกมันมา เรียกมันมา พามันมาด้วย Get in Get in
เอ้ย ประชาชนดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ ยิงทิ้ง
จริงเหรอ
ดูหมิ่นเจ้าหน้าที่
ดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ ทำไมมันมั่นใจ มันไม่ตาย
คุณเล็งต่ำไป ยิงสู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 ง
เฮ้ย เราก็ยิงถูกเลยเว้ย อ่ะ เราออกไปฆ่ามันเลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ แล้วคนเนี้ย
เช็คอิน
get in get in
เขาน่าจะไม่ดูหมิ่นเขาน่าจะเป็นคนดี
ใช่ นี่ไง มัน มันไม่ดูหมิ่น
โอเค
มันไม่ดูหมิ่น เอ้ย หัวโต หัวโต
เฮ้ย เฮ้ย โอนการ์ด
อ่ะโอนกัด
โอนการ์ดเข้าบ้านไปเอาปืนแล้ว โอนการ์ด
โอนกัด เอาเข้าบ้านไปเอาปืนแล้ว เดี๋ยว มันนี่มันคนละยุคไม่ใช่เหรอ
ใช่ โอนการ์ดยุคนี้เขาใช้ เอ เค แล้วเว้ย
โอนกัดยุคนี้เขาใช้ เอ เค แล้วเนี่ย
เฮ้ย รถหรูดูทางขวา
ว้าว
ดูทางขวารถหรู
ขวาเราโอเค ขวา
แดงๆไหมล่ะ เห็นแดงๆไหมล่ะ รถแดงๆในป่า
ไหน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 ไม่เห็นมีเลย มองไม่เห็นเว้ย เองเดินเองผ่านไปอ่ะ เฮ้ย รถบ้าน
ไม่เป็นไร
รถบ้านใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่นั่นมันรถพยาบาล รถบัส
รถบัส
รถบัสด้วย
เราเข้า border ก่อน เอาประชาชนมาส่ง
เดี๋ยว something about zombie ว้าว
ยิงซอมบี้ดิ
มันปิง เกมปิง เจล
อ้า
อ่าช่วยด้วย
คุณยิงผม
เราไม่ได้อยาก
ตาย
ตายโดยไร้เหตุผล
อาใส่ยูนิฟอร์ม ใส่ยูนิฟอร์ม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
เราไปที่อื่นดีกว่า
เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่าภาพมันดูดินน้ำมัน
เติมน้ำมันเลย
สีมันคล้าย มันลายลายทำไมมันเหมือนกับดินน้ำมันเลย เกมมันคงยังไม่โหลดแน่เลย
ไปใส่เครื่องแบบตามผมมา
หรือว่ามัน โอเค มันต้องแบบตามมา โอเค
เราจะไปลาดตระเวนกัน
ทำไมรู้สึกว่าพวกเองมันปิงมากเลยเนี่ย
ไม่ คุณไม่ปิ คุณก็ปิง ทุกคนปิง everyone ปิง
เดี๋ยวดูก่อนปิงเท่าไหร่โอ้โหสามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบ
มา เอ้ยออมรถคันนี้ปลอดภัยไม่ติด เอ็ม สอง เลย นั่งในรถ โอเค
เฮ้ย ปิงตั้งสามร้อยสี่สิบ สามร้อยหกสิบเกมนี้ปิงเยอะ
และนั่นเลือดใครนะ
ไม่รู้เลือดใครก็ไม่รู้ เกมนี้มันสมจริงเกินไปจนปิงมันเยอะซะขนาดนั้น
โอเคเราเดินทางกันเถอะ
เฮ้ยรถบ้าน รถบ้าน รถบ้าน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่ง เราจะเข้าเมืองใหญ่กันโอเคไหม
โอเคเมืองใหญ่
เข้าไปยิงปะทะกับซอมบี้ยิงปะทะบ้าบอ อย่ายิงกระจกรถ
น่าเสียดาย
คนคนที่มันยิงอัดหน้ารถกอกกระจกเรามันจะได้ยิงยาก โอ้ผมว่าเราโดนดักยิงแล้วแหละ
เออ
ไม่เป็นไรเรามีรถ เออเช็ด
นั่น
มันยิงกันชายแดนมันยิงกันชายแดน
อ๋อ
หาทางหนีหาทางไหนออมไปเลื่อนรถด้านหน้าหน่อยไปเลื่อนรถหน่อยไปเลื่อนรถลงไปเลื่อนรถ
ดูด้วยมันมีคนมาไหม
เห็นรถหุ้มเกาะไหมรถหุ้มเกาะของจริงอ่ะรถหุ้มเกาะ
เองตาเอง
ไปเลื่อนไป
เดี๋ยวจะให้มันถอยหลัง
เลื่อนไป
เออทิ้งรถให้มันเป็นอย่างนั้นเอง
โอเคมา
<laughs> ขวางรถ
เอ้ยแล้ว <laughs> ให้ไหลไปแล้วไหลไปแล้วขึ้นมา
ไหล ไหลไม่รู้
ขึ้นมา
มันไหลไปไหนเปิดประตูหน่อย เปิด
รอเด็ก อ้าวนี่มันที่คนขับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเข้าได้
อ้าว
อย่าไหลเมื่อกี้ เมื่อกี้รถมันไหลไปได้ไง
เดี๋ยว
มันไหลตามพื้นผิว
รถ รถติด
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดประตู ปิดประตู
จ๋อ
อย่า อย่าให้ข้ายิงเจ้าด้วย โอเค
นี่ทหารเขาแบบเขาเปลี่ยนกฎกันแล้วใครไม่ทำตามคำสั่งยิงทิ้ง ฆ่าโหดทหารฆ่าโหด
ทหารฆ่าโหด โอ้มันยิงมันมี
ออนขึ้นขึ้นเป็นนั่งประจำตรงพลปืนไป
น่าเสียดายที่มันตั้งปืนไม่ได้
ใช่
ตั้งนั่งสิ นั่ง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 
<laughs> ไม่นั่ง มันไม่นั่งให้
นั่งให้ อย่างนี้เลยเหรอ เออ
เออยืนอย่างนั้นแหละเออได้ได้ไหม
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ
ดันรถหน่อยลงไปดันรถหน่อยดันรถ
อ๋อแมน ดันรถดันดัน
เดี๋ยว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 
อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันโอ้ยแท่งไม้มันปักเครื่องยนต์แล้ว
ไม่
ดันด้านหน้าดันด้านหน้าดันด้านหน้า
ดันดันดัน
ด้านหน้า
ดัน
ย่อแล้วยืนย่อแล้วยืนย่อไปใต้รถแล้วยืน
ดันดันดัน
เอออย่างนั้นแหละเออเอออีกนิดนึงเออสวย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 
เอ้ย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 ได้ละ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 
เฮ้ยซอมบี้
ซอมบี้เดี๋ยว
ซอมบี้
ซอมบี้ทหารด้วยไอ้ แล้วติดอ๋อเข้ามาได้เฉยเลยนี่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 
เฮ้ยซอมบี้ล่าล่าเอ็มซีแล้ว
เฮ้ยคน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 เฮ้ยมันมันล่า มันล่าคนอยู่
ไปเลย
หนีหนีหนี
ประชาชนไม่ถูกกับทหารเราเลยต้องสังหารประชาชนที่ไม่ถูกกับทหารให้หมดสังหารโหด
เออ
ถึงแล้ว ยิงประชาชนทุกคนที่มีอาวุธ
เฮ้ยประชาชน กับคนที่เพิ่งเกิดใหม่
ลงไปยิง
เฮ้ยมาแน่มาแน่
ตายหมดเคลียร์ นี่มันฐานเลวชัดๆไปขึ้นรถเหมือนเดิม
เราเป็น เราเป็นทหารเร็วจะชัดเลย ไปไปไปก่อน
นี่นี่เราต้องรู้สึกผิดไหมเหรอเราควรรู้สึกผิดไหมหรือว่าควรรู้สึกดี
รู้สึกดี
ไอ้ยิงยิงคนพิการยิงคนพิการ
อีกคนพิการ
นั่น <laughs> ไอ้รถไถ
การ
ขึ้นมา
หาคนที่ขวางหน้า
เออพอพอพอเลิกละเลิกมันชั่วเกินไป เรายิงแค่คนที่มีอาวุธพอเข้าใจไหมโอ้ยเสียงรถ เรายิงแค่คนที่มีอาวุธพอโอเคไหม
รถบ้านเอง โอเคโอเคโอเค โอเคเดี๋ยว
โอ้โอ้ทะลุเข้าป่า
โอ้ โอ้โอ้
เตเรเต
เสียงเพี้ยนเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้น
ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจเมืองนี้
เกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่เราไม่อยู่
ก็แค่ขับรถไง
ใครมีอาวุธก็ยิงทิ้งหมดเลยอ่ะ เฮ้ยคนพิการ คนพิการ
แล้วก็ไอ้คนที่เรายิง
มีคนพิการด้วยใครมีอาวุธนี่เรายิงทิ้งหมดเฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย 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 Hello อะไรเนี่ย
เขาพูดเลย
Hi
Get in
Get in get in get in เอา มันไปไหน
ไอ้ยดูหมิ่นมันดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ยิงขู่ไปที่นัดหนึ่ง
เฮ้ย
นัดเดียวนัดเดียวยิงขู่นัดเดียว
เรายิงนะเว้ยถ้าเองดูหมิ่น
<laughs> ไอ้ยิง
เอา เอาไอ้เรายังไม่ได้ยินเลยไอ้
เอ้ยระวังประชาชนถือ เอ เค
ระวังระวังระวัง ประชาชนถือ เอ เค หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เราเรายังไม่ได้ฆ่าเขาเลยอะ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงมันยิงมันยิงอ้อมยิงกระจกหน้ารถไล่ล่าไล่ล่า ยิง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 
เออ
อ้ายมันยิงรถเราไม่เข้ามันยิงรถเราไม่เข้า โอ้ยซอมบี้เอ้ยเอ้ย
ซอมบี้ไล่ฆ่า พร้อมกับ
เอ้ยหนีหนีหนี
ชาวบ้าน เฮ้ยชาวบ้าน
เอ้ยอ้อมยิงจัดการซอมบี้ได้แล้วอ่าซอมบี้
ไอ้
เอ้ยยิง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 
มันคือนูบ มันคือนูบ มันเป็นตัวนูบ อ่า
อ่าเรียบร้อย
เราตายเพราะนูบ ตายโง่
อ่า
อ้าว
ไม่เป็นไรเอาใหม่ ถือว่าเราต้องสั่งโอเคเปลี่ยนภารกิจใหม่โอเคไหม เราจะไปทำการสังหารชาวบ้านทุกคนที่ขยับได้
ภารกิจคือ เอ่อถ้าเกิดตัวไหนขยับไม่ได้หรือไม่ขยับก็ เฮ้ยชาวบ้านสองคน ชาวบ้านสองคน สามคนแล้วเนี่ย ชาว
อยู่ไหน
ชาวบ้านสามคน หรือ
อยู่ตรงไหน
ชาวบ้านหรือเปล่าเอ้ยมีแอดมินด้วยแอดมินแอดมิน แอดมินกับชาวบ้าน อืม พวกเขากำลังคุยกันอยู่
ไปกันเถอะไม่ต้องสนใจเขาหรอก
ไม่สนใจแอดมินเลย ไม่สนใจอย่างใยดี ไอ้ติดรถ ติดอยู่ในรถ
โอเค
ไอ้ ติดอยู่ในรถ เอ้ยออกออก
ออกมา
ติดอยู่ในรถ
นั่งปืนออม นั่งปืน คันนี้ไม่ใช่คันนั้น
เอาเหรอ
คันข้าง
ข้างๆ
ๆนั่งตัวปืน
เอ
คัน้นี้ยิงให้โดนนะยิงให้แม่นๆฆ่าให้โหดๆ
ย ฆ่าให้โหดๆเลยอะ อะไรเนี่ย
ออกมา เดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้แมว
แมวเสียงเสียงปืนเสียงปืนที่เป็นแมว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเสกรถใหม่แบบ
<laughs> ทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ มาขึ้น
ขึ้น
please
อย่าให้เราโมโหไม่งั้นเรายิงแอดมิน
ครั้งนี้ไม่ไว้หน้าชาวบ้านแล้วนะ
ไม่ไว้นาแล้ว
ถ้าเกิดผมบอกให้ไล่ตามคุณก็ยิงมันเลย
เฮ้ยมีคนตามมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ทีมทีมทีมทหารทหาร
เย้ เอ้ยระวังตกระวังตกระวังตกแมป
Order way to border
พิมพ์อะไรให้มันฟังก่อนพิมพ์อะไรให้มันก่อน มันมันบอกให้เราไป border เหรอ
Shut up
Shut up ชัดอัพใส่เลย เฮ้ย
เลดออนมาร์ตี้มอร์ตี้มาร์ตี้
มันเกิด มันคืออะไร
ไม่รู้แต่ตอนนี้รถติดอ้อมลงไปดันรถ
อ่า อีกแล้ว เอามันดัน มันมันดันรถให้ ดัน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 
ไปช่วยเขาดิโอเคไม่ต้อง
ไม่ต้อง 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 เอ้ยเอ้ยรถรถรถ
โอ้ยรถบินรถบิน
<laughs> แล้วจะเราจะทิ้งเขาหรือว่าจะรอ
ไอ้เพื่อนไงทีมทหารต้องต้องสามัคคี
เฮ้ย ใครยิง ใครยิง ใครยิงอะไร
เราเป็นคนชั่วแน่ตามล่า
เราได้เป็นคนชั่วแน่นอน
ไอ้นั่นนั่นนั่นเอเดนการ์ดเอเดนการ์ดเอเดนการ์ด อย่าวิ่งระวังยิงโดนตัวเอง
เฮ้ย ใครอยู่ใน market
ไอ้ยิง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  ยิงไอ้นูบนั่นยิงไอ้นูบ
อ้า
อะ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  อะ เดี๋ยวไปรับออมเดี๋ยวไปรับ มันบอกว่าอะไรยิงระวังระวัง
ระวังอะไรอ่ะ เราเราตายเพราะอะไร
ยิงโดนตัวเองไง เกมนี้ปืนคุณก็รู้ว่าปืน เอ็ม สอง มันบั๊ก
แล้วผมว่าระบบมันน่าจะเยอะเกินไปจนมันบั๊กเองแหละ
มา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 เจอกันที่ border มา
โอเค
เรามาเป็นยาม border ดีกว่า
โอเค ยาม border Attack Box
Attack Box มา
จะมีการต่อสู้เหรอ อะไรเนี่ย ซี พี C
มินิมาร์ทเหรอ
เฮ้ย รถสปอร์ต รถสปอร์ต
อยู่ไหน
อยู่ในอันนั้นอ่ะ ป้อม อยู่ในฐาน เจอรถสปอร์ตเข้ามาในฐาน
อ้า
อ่ะ
รีจอยแป๊บ
เราอยู่ตรงทางเข้า เราอยู่ตรงทางเข้า เดี๋ยวจะขึ้นไปรอรับเอง เดี๋ยวเราจะไปรับเอง เราเจอรถสปอร์ตเข้ามาด้วย แต่มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอาไม่นะ ใครยิง We're broken หวังว่าคงไม่ broken ระหว่างถ่ายคลิป
ตาวโอเค กลับเข้ามาแล้ว โอเค ครั้งนี้เอาจริงแล้วออมครั้งนี้เอาจริงแล้ว
เราจะไปเฝ้า border
ไม่ ไม่เฝ้า border เลยไปฆ่าชาวบ้าน
อีกเร็ว
ไม่ต้องสนดามงดราม่า
เราไม่ต้องสนดราม่าเลยเหรอ
ใช่ ฆ่าให้หมด
โอ้โห
โอเคกลับมา spawn นะ
กล้าอย่างนั้นเลย ยังไงเรามาแล้ว เรา
ใส่ชุดเกราะไปนะ ไม่เอาเว็บลี่ ใส่ชุดเกราะไป
โอเคชุดเกาะ เดี๋ยวจะรอที่ spawn เลยเนี่ย
กระสุนให้เต็ม max ด้วย แล้วก็กองกระสุนไปเยอะๆ โอเค อยู่ไหน
อยู่ที่ spawn
ไม่เอารถติดปืนละ
เราจะเอารถพยาบาล
โอเค เอ้ย เอา เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม
ใช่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  เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม spawn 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 spawn
ถ้าเกิดมีประชาชนสันติแล้วก็คิดซะว่าเขาไม่ได้สันติแล้วกัน
ครับ อืม คิดซะว่าเขาไม่สันติ ถ้าเกิดแล้วฆ่าประชาชนแล้วแล้วดันมีดราม่าแล้วก็ก็ค่อยอธิบายทีหลังว่ามันคือเกม
โอเค
หรือว่าจะให้ใส่คำเตือนไว้ต้นคลิปเลยดีไหม
โอเค คลิปนี้มีความรุนแรง มีการสังหารหมู่
ใช่ คลิปนี้มีเตือน
และการฆ่าอย่างโหดเหี้ยม
อ้อฐานั้นเองมาช้าเกินไปเราถ่ายคลิปไปตั้งสิบเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย
อ้าว ฐานั้นเข้ามาก็ยังทันนะ
เขาไม่รู้ว่าถ่ายคลิป
Something about zombie มา เขาอัปเดตใหม่นะฐานั้น รถหุ้มเกราะ
มี
เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม
น่าสนใจมากเลย แถมมันยัง
แถมยังขับรุนแรงและเร็วแรงด้วย ไม่ต้องสนหินอะไรที่ทำให้รถติดอีกแล้ว ขับพุ่งไปเลย
หรือบางทีรถอาจจะไหลได้ก็ได้
อืม
ระวังรถไหลด้วยนะเว้ย เพราะว่าเราเคยเอารถ
อ๋อม คุณนั่งอยู่ใกล้ที่โอเค
โอเคนั่งอยู่ไกล
หามุมที่ยิงออกมาได้ เจออะไรยิงให้หมด
โอเค
โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้น
เอ้ย ฐานั้นนี่ว่า ยิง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 
หานั่นขึ้นมาเร็ว
ยิง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ยิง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 
หานั่นขึ้นมาเร็ว หานั่นเองมี
ยิงฐานั้นดิ ยิงยิงยิง ไม่ไว้หน้าใคร
ทำไมหน้าใคร
<laughs>
นี่มันรถถังนี่
เออใช่
ก็ใช่
ไม่ มันเป็นรถหุ้มเกราะไง รถลำเลียงพล ซอมบี้ด้านหลัง
ของของใหม่เหรอ ว่าอะไร
ใช่
เอา
แต่มารับมารับหน่อยอยู่ที่ฐาน
โอเค เดี๋ยวไปรับ
เอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด reload ก่อน
แต่รถคันนี้ drift มาได้สนุกมากเลย drift
เอา เอ็มหกสิบไปเลยใช่ไหม
แล้วแต่อะไรที่กวาดล้างคนได้ดีที่สุดอะ
อืม
เอ็มหกสิบ เอา magazine ไปสามอัน
ใช่
แอดมินอีกแล้วเหรอทำไมเขาชอบมาเข้ามากวนเนี่ย
เพราะหมั่นไส้ประชาชนเกมนี้แล้ว มันได้ปืนแล้วมันเห่อมาก มันมาบุก border สังหารทุกอย่างที่เจอ
โอ้โห
ที่รถถังก็เจอตรงไหนนี่
เดี๋ยวขับไปรับ
ช่างมันเถอะ เอามารับ
เดินมารอหน้าฐานเลย แล้วก็ทีม เอ เอ็ม ซี ผมเข้าได้แล้ว ทีม เอ เอ็ม ซี อัปเดตรถใหม่
มันคือรถวัด
มันคือรถที่แบบเอาสังกะสีมาปิดหน้ารถยิงไม่เข้าเลย แล้วก็ เอ เอ็ม ซี เนี่ย คน คนข้างนอกนี่ยิงใส่รถยิงไม่เข้าเลย ว้า มาถึงแล้ว
มีแทง
ถึงฐานแล้ว
โอ้นี่ไง
อืม
ขึ้นมาเลย
มันรถ รถลำเลียงหุ้นเกาะหุ้มเกาะนี่
ใช่
อืม
บาย ฐานั้นถ้าเจอประชาชนที่ถืออาวุธฆ่าให้หมดเลยนะ
นี่มันรถของประเทศไทย
นอกจากคนที่พยายามเข้ามาเป็นมิตรก็ไว้ชีวิตไว้ก่อน
โอเค
ดูท่าที
โซ่ไม่ขยับเลยเหรอเนี่ย ทีนี้รถโซ่โซ่ขยับไหม
โซ่ขยับดูดิ โซ่ขยับเห็นไหม
รถหุ้มเกาะของประเทศไทย
ไทยก็มี เอ้ย ไอ้หมอนี่เกิดใหม่เท่ากับมีอาวุธแน่นอน
ใช่
ยิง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  ยิงยิงยิง พอพอพอเดี๋ยวยิงโดนกันเอง ไอ้หมอนั่นมีปืนด้านขวามีปืน เอ้ยมีคนมีปืนของจริงฐานไทย
เออแตก
เอ้ยฐานไทยอยู่ข้างรถผมฐานไทยระวัง ยิงมานอน
อืม
ออมโดนฐานไทยยิงตายอ่ะ
อืม ทานั่นรอด้วยอย่าเพิ่งไปไหน รอด้วย
ฐานไทยตายแล้วฐานไทยตายแล้ว เดี๋ยวขับไปรับเดี๋ยวขับไปรับ
โอเครอที่
ครั้งนี้ระวังตัวเองด้วยนะครั้งนี้ระวังตัวเองด้วยนะเข้าใจไหม
อือฮึ
Check I think for else
ไอเกมมันแหลกจังเลย
ถึงแล้ว รับขึ้นรถในทันที
อืม
เอ้ยเดี๋ยวรอก่อน
เห็นไหมออมรับขึ้นรถในทันทีไง
รอก่อนยังไปไม่ถึงเลยคอมแหลกมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวจะรับขึ้นรถในทันที นี่รับขึ้นรถในทันที ขึ้นมา
เออขอเป็น commander ตรงนี้อ้าว
มันนั่งไม่ได้ ต้องนั่งนั่งที่ที่ยิงออกมาได้ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแล้วใครเข้ามาในเดดล็อกฆ่าทิ้งเลยไหม
เฮ้ย เออดีดีดีฆ่าทิ้งมันเลย ฆ่าเลยไหม
เอาเลยตามสบาย หยุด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 ลงไปให้มันลงไป โอเคมันตายแล้ว
ฮะช่างมัน
แต่ศพยังอยู่แล้วคุณดูศพมันดิ
อะ
เหมือนมันโดนจับขึงไว้อะ
เฮ้ย
ผีผี
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยฐานไทยไอ้ยมีคนไล่ตามมา
เฮ้ย หนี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 ก่อนตก map เลยตก map ตก map รอให้มันตก map
ยิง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 ไอ้ยไอ้ไทยไอ้ไทยฐานไทย
เฮ้ย แตก สวยไม่สวย
โอ้มีปืนด้วย
ทำศพ
อืม
จะซ้ำศพดีไหมอย่าดีกว่า
ปืนรุ่นนี้โอเคขึ้นมาขึ้นรถขึ้นรถ
นี่ไงฐานไทย
อืมโอเคนะเอ้ยใครน่ะช่างมัน ลงไปยิงหัวอ้าวมันหาย
มันเข้ามาด้วย
หายตัว
อยู่ในรถ
เอ้ยโจรโจรเออ ลงไปจัดการลงไปจัดการลงไปจัดการให้หมด
เฮ้ย มาแน่
เอ้ยมันมีปืนมันมีปืนเอเคระวังระวัง
อ่า
โอเคจบคลิปเพียงแค่นี้แหละ
อืม
พอเข้าใหม่นะแหลกมากเลย
เอ้ยไปเล่นนะอยากรู้ว่า Left to Dead เป็นไง